สวัสดีค่ะ สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ยินดีให้บริการค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้มาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ค่ะ ขอสอบถามการเปลี่ยนแปลงผู้ถือ Token Key ค่ะ
อ๋อค่ะ สอบถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงผู้มีสิทธิ์ถือ Token Key ในระบบ New GFMIS Thai วิธีการและขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงไม่ยุ่งยากเลย ไม่ซับซ้อนค่ะ ก่อนอื่นเชิญที่ห้องให้คำปรึกษาค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้มีสิทธิ์ใช้งานในระบบ New GFMIS Thai ให้ท่านดำเนินการตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0414.2/ว248 ลงวันที่ 31 มีนาคม 2565 และก่อนที่หน่วยงานจะเข้าระบบไปแก้ไขข้อมูลการลงทะเบียน ให้หน่วยงานค่ะจัดทำคำสั่ง หรือการมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ซึ่งการดำเนินการเหมือนกับการลงทะเบียนครั้งแรกเลยค่ะ โดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์ portal.gfmis.go.th ไปที่เมนูข้อมูลส่วนตัว คลิกแก้ไขข้อมูล ขั้นตอนที่ 2 กรอกข้อมูลประวัติส่วนตัว ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ข้อมูลตำแหน่ง และสถานที่ทำงาน หลังจากกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึกท้ายแบบฟอร์มค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ยืนยันการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ให้กดบันทึกอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 4 พิมพ์แบบฟอร์มลงทะเบียน โดยเข้าที่เมนูข้อมูลส่วนตัว เลือกแก้ไขข้อมูล จะแสดงรายการหมายเลขคำร้อง แล้วเลือกพิมพ์ฟอร์มค่ะ แบบฟอร์ม PDF ไฟล์ที่พิมพ์ออกจากระบบ ให้ผู้ลงทะเบียนลงนามให้เรียบร้อย แล้วเสนอให้ผู้มีอำนาจลงนามต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ให้นำแบบฟอร์มลงทะเบียน ที่หัวหน้าส่วนราชการลงนามเรียบร้อยแล้ว สแกนบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพ JPG หรือ PDF ไฟล์ หลังจากนั้นให้เลือกเมนูแนบแบบฟอร์มค่ะ และให้หน่วยงานแนบเอกสารเพิ่มเติม ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน และคำสั่งมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร โดยเลือกที่เมนูแนบเอกสารเพิ่มเติมค่ะ เมื่อหน่วยงานแนบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก และยืนยันการบันทึก ระบบจะส่งข้อมูลให้กับกรมบัญชีกลาง เพื่ออนุมัติการเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้ถือ Token Key ค่ะ กรมบัญชีกลางตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนแล้ว ปรากฏว่าข้อมูลถูกต้อง จะดำเนินการอนุมัติตามคำขอค่ะ และหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือเอกสารแนบไม่สมบูรณ์ กรมบัญชีกลางจะส่งกลับข้อมูลมาในระบบ พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลที่ไม่อนุมัติ พร้อมคำชี้แจงการแก้ไขข้อมูลค่ะ และในระหว่างรอการอนุมัติจากกรมบัญชีกลาง หน่วยงานสามารถใช้งานได้ตามปกติ โดยให้ยึดตามคำสั่งมอบหมายเลยค่ะ สำหรับช่องทางการติดตามข่าวสารของสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีให้ติดตามอยู่หลายช่องทาง ซึ่งปรากฏอยู่บนหน้าจอของท่านแล้วนะคะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 042-611-502 ต่อ 310 ถึง 313 ค่ะ